เดี๋ยวเราซื้อผลไม้ไปต้อนอีแม่
โลละ 230 บาท โห ทุกคน ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้ว ลมเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มครึ้มเข้า ถ้าว่าฝนตกนี่เป็นตาย้านได๋ เวลาเฮานั่งเรือข้ามฝั่งนี่นะ กลับค่ะ กลับค่ะ เราก็ไม่ได้เอาร่มมาด้วย โอ้ย ฟ้ามันครึ้มให้ดูอยู่แล้ว ร่มไม่เอามา
สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่น้องเสียใจหลาย เพราะว่าน้องตั้งใจถ่ายตั้งแต่เดินทางออกจากเฮือนมา แต่ด้วยความที่ตัวเองบ่ถนัดกล้อง มือน้องไปโดนปุ่มอิหยังก็บ่ฮู้ คลิปที่ถ่ายออกมาก็เลยกลายเป็นว่าเป็นวิดีโอแบบสโลว์โมชัน ก็คือเป็นวิดีโอช้านั่นเอง ต่อไปนี้น้องขออนุญาตพากย์เสียงให้ทุกคนฟัง มื้อนี้น้องตั้งใจว่าจะเดินทางกลับบ้าน โดยการเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีไปที่จังหวัดบึงกาฬ เพื่อไปข้ามด่านบึงกาฬ มื้อนี้เป็นมื้อหนึ่งที่บรรยากาศดีขนาดเลย ฟ้าครึ้มแบบนี้แล้วก็ฝนตกตลอดทาง ถนนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นถนนระหว่างจังหวัด ซึ่งเพิ่นกำลังปรับปรุงขยายเส้นทางให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า เดินทางมาตรงนี้เห็นวิวโขงสวยมาก
ตอนนี้เฮาเดินทางเข้าเขตจังหวัดบึงกาฬแล้ว แต่ว่ายังบ่ถึงในตัวเมืองเนาะ พอมาฮอดเขตจังหวัดบึงกาฬระยะหนึ่งนี่ ฝนกะรินๆ ลงมา
ตอนนี้เดินทางถึงจังหวัดบึงกาฬแล้ว เดี๋ยวเฮาขี่เข้าไปในตลาดนัดไทยลาวก่อนเนาะ ว่าเพิ่นเลิกตลาดยัง ถ้าว่ายังบ่เลิก เดี๋ยวเฮาซื้อผลไม้ไปต้อนอีแม่ ถนนสี่แยกข้างหน้านี้ ถ้าว่าเราเลี้ยวขวา ก็จะเป็นตลาดสดบึงกาฬนะคะ ถ้าว่าทุกคนอยากมาเที่ยวนี่ก็หาไม่ยากนะคะ ตลาดนัดไทยลาวเป็นตลาดใหญ่ คนบึงกาฬรู้ดี แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายที่ถนนแถวนี้ เราก็จะเจอแม่น้ำโขงทันทีเลย
ตอนนี้เฮาจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วกะมาอยู่ที่ทางเข้าตลาดเลยเนาะ ตอนนี้ตลาดอาจใกล้สิเลิกบ่ หรือว่าคนเมือแนวใด หาที่จอดรถง่ายๆ ปกตินี่ โอ้ ที่จอดรถนี่ต้องจอดไกลเติบ นี่นะคะ โอ้ มื้อนี้คึกคักเลย ขนาดตอนนี้ฟ้าครึ้มฝนก็ตกแยะๆ หมายถึงว่าตกน้อยๆ บ่ตกหลายดอก บ่พอเปียก แต่ก็คนมาเต็มเลย แต่ว่าทางอีกซอยหนึ่งก็มีผลไม้เดะ คนกำลังกลับ ของเต็มไม้เต็มมือเลย ได้ของกลับบ้านเยอะจัง เดี๋ยวเรามาเบิ่งตรงนี้ ป้าพี่ เห็ดเผาะหวานี่
จ้า
โลละ 230 บาท โอ้โห หามาแต่ไสเอื้อยหลายแท้
มาแต่ฝั่งลาว
เอื้อยเป็นคนลาวหวา โอ้ เอื้อยอยู่บ้านใด
อยู่ตรงข้ามกับบึงกาฬแหละจ้ะ อยู่ปากซัน
เอ้า ก็เป็นคนลาวคือกัน
อันนี้รับเพิ่นมา
โอ้ ได้ไปขายอยู่ตลาดปากซันอยู่บ่เอื้อย
ยังบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่ ป๊าด คือสิได้ขายดีเนาะเอื้อย ย่างเท่านี้นี่ ได้ขายดีบ่
ก็บ่ปานใด
บ่ปานใดวะ
ก็เป็นบางมื้อ
ยามนี้ยามเห็ดเผาะเด้เนาะ คนคือสิเอามาขายหลาย โดย ตลาดนี้นี่ ตลาดคนลาวมาขายหลายเด้เนาะ อันนี้น่าจะได้ขายดี ใกล้สิหมดแล้ว พู้นน่ะ หนังเค็ม โอ้โห หนังเค็ม เส้นใหญ่มาก พู้นน่ะ ส่วนหลายถ้าว่าเฮาซื้อมักกินหนังเค็มอยู่แล้ว สำหรับคนที่ ค่ะ สำหรับคนที่ว่ามันมักกินหนังเค็มหั้นนะ สิฮู้ดีเนาะว่าหนังเค็มส่วนหลายนี่ เอาข้ามมาแต่ฝั่งลาว สิหนังเส้นใหญ่แล้วก็แซ่บ นี่เฮาเลาะมา ตอนนี้เวลา 11 โมงเด้เนาะ ตอนนี้นะคะ ตลาดก็จะคึกคักกัน ตอนนี้ย่างไปย่างมากะสิได้มาเคิ่งเส้นทางแล้วของตลาดนัดไทยลาวนี่ โอ้โห เดี๋ยวแวะก่อน เดี๋ยวแวะก่อน แวะก่อน แวะก่อน ขอแวะ โอ้ย มาหาอันทุเรียนข้างในนี่ ย่างเข้าไปมีทุเรียนบ่เอื้อย
มี มี
มีหวา
มีหลายร้านอยู่ ไปแม่
แม่น มีหลายร้านอยู่ อันนี้แม่ค้ามันเป็นคนลาว อ้าว โตอีหยังอันนี้นะ แมงแคงบ่ แม่นหยัง เออ แม่นแท้เนาะ แมงแคง
แคงน้อย
ยามนี้ก็มีหวา โอ้โห
ยามนี้ละบ่อนมังโคกำลังสิเป็นนี่ แกงอันนี้มันอยู่ในต้นมังโคนะ
ถาดเท่าไหร่นี่ไหมคะ
ถาดละ100
ถาดละ100 บาท เอาไปตำแจ่วนะแมงแคงนี่ กลิ่นหอมๆ เดี๋ยวเขาย่างไปก็เด้อ
โอเค
เดี๋ยวตลาดสีบ้ายก่อน
ใกล้ๆต้นไผ่นะคะ
โดย โอเคค่ะ เพิ่นบอกว่าใกล้ๆต้นไผ่นะ มีคนขายทุเรียน แต่ว่าย่างมานี่เขาก็เห็นทุเรียนหลายอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ได้แวะ เออ เหตุที่บ่ได้แวะเพราะว่าเห็นทุเรียนแบบเพิ่นขาย มันกะบ่หลายหน่วยหั้นนะ <laughs> แล้วก็เห็นหน่วยน้อยก็มี ย่างมาลึกๆเพื่อแบบเห็นทุเรียนแบบหน่วยใหญ่ๆขายเฉพาะทุเรียนอันนี้ เราก็ได้เลือกหลายๆหน่วย เกี่ยวไหมนะ <laughs> น่าจะบ่เกี่ยว โอ้ฝนตกเนาะ ร้านขายเสื้อผ้านี่แหละ ต้องคุมดีๆ เพราะว่าฝนตกความชื้น มันสิเฮ็ดให้เสื้อผ้าอับ โอ้ส่งตัวละ 35 บาท ได้ขายดีมาก นี่นะคะ คนเยอะมาก ร้านส่ง 35 บาท โอ้โห มังคุด3 กิโล 100ซื้อดีกว่า เนี่ย 3 โล 100นะคะ เลือกดีกว่านะ เดี๋ยวซื้อก่อน เดี๋ยวซื้อก่อน
นี่นะคะมังคุดที่ตลาดนัดบึงกาฬเพิ่นให้เลือกแบบนี้เลย เป็นบรรยากาศที่น้องชอบมากๆเลย เพราะว่าน้องชอบเลือกของ โดยเฉพาะการเลือกผลไม้เป็นลูกเป็นลูกแบบนี้ และเราก็ได้แม่ค้าร้านนี้เป็นผู้ติดตามด้วยนะคะ
ทุกคน ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้ว ลมเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มครึ้มเข้ากว่าตอนที่เราเดินเข้าตลาดอีก เดี๋ยวเราสิย่างกลับไปซื้อทุเรียนตอนที่เราย่างผ่านมาเนาะ เดี๋ยวรอไปอีก เดี๋ยวฝนทำหัว ฝนทำหัวนี่ก็คือย่านมันตกตกโดน ถ้าว่าฝนตกนี่เป็นตาย้านในเวลาเขานั่งเรือข้ามฝั่งนี่นะย้านน้ำมันเชี่ยว เพราะว่าน้ำโขงนี่มันกว้างเลยเนาะ ช่วงนี้น้ำก็ขึ้นยามฝน เป็นตาย้าน เนี่ย บางร้านก็เริ่มเก็บแล้วนะ บางร้านเริ่มเก็บของแล้ว กลับก่อนเด้อคุณพี่
บ่ได้สมบอทุเรียนอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อเอาทางนี้ดีกว่าฝนจะตกลงอีกแล้วนี่แม่นเนาะ
โอเค
โดย กลับค่ะ กลับค่ะ ลมพัด วีวี โอ้โห อ้าว ซื้อของค่ะ มาซื้อของ อ้าว เจอคนคุ้นหน้าคุ้นตากะทักกะท้วงกันเนาะ ขายทุกอย่างอีหลี เห็ด นอกจากเห็ดเผาะก็มีได้ น้องก็บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังเนาะ หลายสี ตัวห่านก็ขาย แต่ว่าน้องบ่ได้แวะถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตัวห่านนี่ แต่ว่าย่างมานี่เห็นอันร้านเพิ่นขายหมากเงาะ โอ้ ฝนเริ่มมาแล้ว นี่ หน่วยใหญ่
พี่ไม่ยิ่งใหญ่
ข้างนั้น ขอโทษ ขอโทษ ถอยไวโพด
ตัวนี้ 991 ครับ
เอาอันนี้ละค่ะ
ครับผม
เยอะ เอา 2-3 โลนี่ตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเรา 2-3 โล
เอาลูกประมาณไหนพี่คะ
ลูกประมาณ 2-3 โลพี่
ได้ ได้ จ้า ไปว่าหันถึงไป 3 โล 100 มีบ่ครับ หมู 3 โล 100 มีบ่ มีบ่ครับ หมู 3 โล 100 มีบ่ กระดูกพี่
นี่ หลังรถเพิ่นทุเรียนโคตรเยอะเลย เพิ่นบ่ได้เอาลงมาหมดนะนี่ จะแรงกว่านี้ไหมพายุ
คิดว่า
เลิกตรงนี้แล้วพี่ไปขายไสต่อคะ
ว่าสิไปชัยพร
อ๋อ ชัยพร เดี๋ยวน้องจะ
นะ
ทำการ
โอ้ย แลกนำเพิ่นก่อนพะนะ จะบ่เบิ่งเมียนะ มีซ้ำนี่
ฝนตกอย่างนี้เราจะทำยังไงไม่ให้หัวเปียก
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวถอดถุงกับแม่ค้านะคะ
เอาไปก่อนหาก่อน อันหนึ่ง
มัดผมก่อนแล้วก็
สี่ ห้า หก เจ็ดมาเลย เจ็ดเนาะ ยังอีก 300 เนาะ
ค่ะ แม่ค้าขอถุงอีกถุงหนึ่งได้ไหม งวมหัว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ทำเป็นหมวกได้ค่ะ
ค่ะ
เอาใหญ่หรือเอาเล็กคะ
เอา 9 คูณ 18 มีไหมคะ
นี่ค่ะ ค่ะ
เอาไหมพี่เอก เอาไหม งวมหัว
ไม่ เดี๋ยวเอางวมกล้องดีกว่า
เดี๋ยว
แต่ตัวนี้มัน
530 บาท
กันลงน้ำได้
ดีนะที่กล้องเราถือมามันกันน้ำ
สองใบ
สู้ฝน แต่คุณไม่สู้นะ งวมหัวไว้ก่อน
ไม่มี 30 บาทไหม
ตอนนี้ฝนตกแรงมาก เราก็ไม่ได้เอาร่มมาด้วย โอ้ย ฟ้ามันครึ้มให้ดูอยู่แล้ว ร่มไม่เอามา ไม่ได้เตรียมตัวนะคะ สภาพ
โล 150
พี่เอกเข้าร่มก่อนไหม เข้าร่ม <laughs> สภาพบรรยากาศตอนฝนตกค่ะ เก็บตกตลาดนัดไทยลาว
มันลงมาพอดี
ขากลับนี่กระชุ่มกระชวย เราก็จอดรถไม่ไกลนะ ภาพด้านหลัง พากันแห่กลับหมดแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ ไปแล้ว โอเคทุกคนน้องขอปิดคลิปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ